안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK K-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง BABYMONSTER นั่นเองนะครับ เพราะว่าล่าสุดที่ผ่านมาได้มีคลิปวิดีโอออกมาใหม่อีกหนึ่งคลิปนะครับ เป็นคลิปสั้นๆ แบบสั้นมากๆเลยกับ BABYMONSTER นะครับ Character Playlist ของ RORA นั่นเอง คลิปความยาวแบบว่าแป๊บๆนิดๆเท่านั้นแต่ทำให้เรานั้นได้ขำตั้งแต่ต้นคลิปไปจนถึงจบคลิปกันเลยทีเดียวกับความตลกสามช่านะครับของ RORA หรือว่าดาอิน บอกเลยนะครับ คนนี้ไม่ธรรมดาตัวตึงแห่งเบมอนอีกหนึ่งคนที่จะมาปล่อยความตลกสามช่ากับความฮากระจาย ดูคลิป Character Playlist นี้แล้วไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไม RORA นั้นถึงดูสนิทกับแคนนี่หรือว่าชิกิต้ามากๆ เพราะว่านิสัยเนี่ยน่าจะเข้ากันได้ดีเป็นปี่เป็นขลุ่ยมากๆเลย ในคลิปวิดีโอนี้แค่เปิดคลิปมาก็คือสะเทือนโลกแล้วนะครับ เป็นการตะโกนบอกน้องชายว่าให้มาฟังพี่ร้องเพลงแบบว่า hardcore มากๆ แต่ไม่ว่าจะตะโกนยังไงก็ตามน้องก็คือไม่ให้ความร่วมมือนะครับโดนช็อต feel ตั้งแต่เริ่มเปิดคลิปกันมาเลยทีเดียว แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยก็มาปล่อยความฮากระจายกับอีกหนึ่งนะครับ เป็นฉากที่ BABYMONSTER อยู่ในห้องซ้อมด้วยกันอยู่รวมกัน เจ็ด คน และอยู่ดีๆเนี่ย RORA นะครับที่นอนอยู่บนพื้นก็ลุกขึ้นมาเหมือนกับว่าคิดอะไรได้ก็เลยไปเลย จัดการเลยโชว์ทำการแสดงให้ทุกคนในวงเนี่ยได้ดูกันไปอีกหนึ่งนะครับ ไปเหยียบตรงกระจกซ้อมเต้นแล้วก็ถลายไถมานะครับ พุ่งตัวจากกระจกมาตรงกลางห้องที่ทุกคนเนี่ยนั่งรวมกันอยู่แบบว่าพุ่งมาเป็นจรวดไถมากับพื้น on the ground มาตั้งแต่ไกลเลยนะครับ พอทันทีที่ member ทุกคนเห็นแบบนั้นก็คือฮากระจายขำกันตัวโยนเลย ไม่ว่าจะเป็นใครทุกคนในวงเมื่อเห็นช็อตนี้เข้าไปก็คือฮาน้ำตาเล็ดหัวเราะกันแบบชอบใจมากๆเลยนะครับ ดูเป็นคนที่สร้างพลังบวกแล้วก็สร้างความฮาให้กับ member ทุกคนในวง ตอนหลายๆคนเครียดๆตอนซ้อมกันอยู่เนี่ยก็น่าจะเป็น RORA นี่แหละนะครับหนึ่งคนเลยที่จะมาทำให้ทุกคนนั้นยิ้มได้หัวเราะได้ จบท้ายคลิปวิดีโอนะครับด้วยการที่เข้าไปเซลฟี่กันกับ ASA member ที่ทุกคนเนี่ยคาดกันว่าน่าจะเรียบร้อยที่สุดในวงแล้ว เพราะว่าดูเหมือนจะพูดน้อยขี้อายนะครับแต่ว่าก็ยังโดนน้อง RORA เนี่ยเข้าไปแกล้งอยู่ได้ จากที่จะเซลฟี่ด้วยกันเนี่ยไม่ได้เซลฟี่สักทีจนจบคลิปไปแล้วเราก็ยังไม่ได้เห็นเลยนะครับว่าทั้งคู่นั้นเนี่ยเซลฟี่กันสำเร็จหรือเปล่า คนน้องก็แกล้งคนพี่ก็หัวเราะอยู่เรื่อยๆเลย เป็นอะไรที่น่ารักมากๆนะครับ มารอดูกันดีกว่าว่าในวันอาทิตย์นี้เราจะได้เจอ ASA แบบว่าเป็นคลิปแบบยาวๆหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆนะครับแฟนๆบอกว่านี่แหละคือตัวโจ๊กของวงอีกหนึ่งคนเลย member สามช่าหนึ่งใน BABYMONSTER นั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยน้อง RORA ของเรานั้นก็ได้รับฉายาจากแม่แม่ไทยกันไปแล้วนะครับกับการเรียกชื่อเรียกฉายาเปลี่ยนชื่อเล่นของไอดอลเนี่ยมาน่ารักมากๆเลย เรียกว่าน้องกลิ้งหรือว่ายายกลิ้งนี่เองนะครับน้องกลิ้งแสงเหนือ บางคนถึงกับบอกเลยว่าแม่ไทยผู้มาก่อนการนะครับยายกลิ้งนี่ก็คือกลิ้งจริงๆ ทั้งคำกลิ้งและก็กลิ้งไปกับพื้นทำ react member แต่ละคนนั้นก็คือหัวเราะกันแบบแต่ละคนทำสีหน้าแบบไม่เหมือนกันเลยนะครับ ดูถูกอกถูกใจกับการโชว์การกลิ้งของน้องมากๆ ใครที่ชอบ RORA นะครับหรือว่าถูกใจในความตลกความสายฮาของน้องเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลย และล่าสุดนี้นะครับ BABYMONSTER ยอด sub เนี่ยทะลุ หนึ่ง ล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนมาร่วมแสดงความดีใจให้กับ BABYMONSTER กับ Official YouTube กันด้วยนะครับทำสถิติไว้ได้ดีมากๆเลย คลิปนี้เราแวะมาอัปเดตไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ